เสื้อผมนี่ผมมีปัญหา
โอเคนะครับวันนี้นะครับเดินทางมางานพี่ไส้นะครับพี่ทวีนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับมามอบถือว่ามาผูกแขนนะครับของลูกสาวนะครับพี่ไส้นะครับที่น่ารักนะครับที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับขอบคุณพี่ไส้หลายเด้อนะครับพี่ไส้ทวีนะครับนี่คือ
ขอเรียนเชิญลุงหลังและป้าเพียงค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ลุงเต้พาเที่ยวนะครับเป็นตัวแทนนะครับของลูกสาวหลานลำละครครับ เดินทางมาผูกแขนนะครับ
ในลำดับถัดไปค่ะ
ของพี่ไส้นะครับขอบคุณหลายนะครับขอบคุณหลายนะครับลุงเต้พาเที่ยวแล้วก็มีสิ่งซ่องนะครับอีกซ่องหนึงนะครับมา
จะเป็นช่วงสุดท้ายนะคะ ในพิธีการรับไหว้ วันนี้ค่ะ
มา มานะครับก็ถือว่า อันนี้นะครับเอาของลูกสาวกันเลยเอาของลูกสาวก่อนเนี่ยไปที่หลังเอาซ่องนั้นไปที่หลังพี่
วันนี้นะคะคู่บ่าวสาวของเราให้ความสะดวกสบายแก่ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายค่ะ
เออไปมันก็ได้เออ
เนื่องจากในวันนี้ค่ะ
นี่นะครับก็ถือว่านะครับพ่อพลอยแม่นะครับ
ญาติผู้ใหญ่
ลุงเต้พาเที่ยวนะครับก็ถือว่ามาให้นะครับ
มากันอย่างเยอะแยะมากมายค่ะ
เอาลงยังไงพี่ลงยังไง
เนื่องจากเกรงว่าจะเรียกลงเวทีไม่สะดวกนะคะ
เอาหนาลงยังไงเออโอเค ครับนี่นะครับคือเป็นพี่ไส้นะครับที่น่ารักนะครับลูกสาวหลานรับละครนะครับ
วันนี้พิธีการหยาดน้ำ ในลำดับถัดไปค่ะของเราจะอยู่บริเวณด้านหน้า backdrop ด้านนี้ค่ะ
ก็ถือว่ามาผูกแขนนะครับของ ลูกสาวนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่า ลูกสาวหลานลำละครนะครับตอนนี้นะครับที่ออกซิงเกิลใหม่นะครับฝากน้ำไม่เด้อนะครับพ่อพลอยแม่นะครับยกห้องนะครับห้องอัดนะครับอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับถือว่าตอนนี้นะครับที่บันทึกเสียงนะครับของลูกสาวหลานลำละครนะครับ ถือว่าฝากพ่อพ่อแม่นะครับวันนี้นะครับมาผูกแขนของพ่อฮักแม่ฮักนะครับทุกคนนะครับนี่นะครับกับไล่ซื้อนะครับแต่ละคนนะครับก็ถือว่าขอบคุณหลายเด้อนะครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่ชายพี่สาวนะครับทุกๆคนนะครับขอกำลังใจจากพี่ชายพี่สาวนะครับที่มามอบผูกแขนนะครับของมาว่าที่เป็นนะครับพี่สิงโตนะครับจากสิงคโปร์นะครับพี่อำนาจนะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับมาว่าที่เป็นพระอาจารย์ประคองนะครับห้าร้อยคะแนนนะครับพระอาจารย์สงวนนะครับอีกสองร้อยคะแนนที่มีโชคมีทรัพย์นะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับพี่ชกันนะครับสองร้อยคะแนนนะครับปูถาวรนะครับสองร้อยคะแนนพี่ชยานะครับสองร้อยคะแนนปานุชานะครับเมืองการนะครับสองร้อยคะแนนปูลำชัยนะครับจากน่านนะครับสองร้อยคะแนนนะครับพี่สนิทนะครับหรือว่าพระหาอาจารย์สนิทนะครับอันนี้ถือว่ามาผูกแขนหลานสาวนะครับเอฟพอทวีนะครับหรือว่าลูกสาวพี่ทวีนะครับ เอฟซีหลาลำละครนะครับสาธุสาธุนะครับขอบคุณพี่พี่ไส้พี่สาวทุกๆคนเด้อนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณแห้งเชียร์แห้งใจจากพี่ชายพี่สาวทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆพอตะพี่เดียวพี่นะครับสิพี่หยังเบ้าครับ เอฟซีหลาสาวหลาลำละครบอนะครับอืมเอาขอบอกจังหน่อยนะครับอืม
ขอบ ขอบคุณหลายๆที่ เอฟ ซี ฝากกันมาช่วยเหลือนี่ขอขอบคุณหลายๆครับขอให้
ครับ
เอฟ ซี จงมีความสุขความเจริญ
ครับ
ในสิ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา
ครับวันนี้ครับ
เออ อ่าแค่นั้น
พี่ทวีพี่ทวีดีใจบ่ครับวันนี้ลูกสาวแต่งงานครับ
ดีใจ ดีใจเนาะ
อ่าดีใจ
สุดในชีวิต
อ๋อที่สุดในชีวิตนะครับอืม
<laughs> อ่า
วันนี้นะครับก็ถือว่าพ่อพ่อแม่นะครับเดินทางจากมาหาจากสารคาม
อ่า อ่า
มาร่วมพิธียินดีนะครับของลูกสาวพี่ไส้นะครับก็ถือว่าขอบคุณหลายๆนะครับนี่นะครับอืมอันนี้หัวละล้านพ่อแม่นี่พี่ไส้ผมครับ
อ่า
<laughs> ผู้ที่นั่นเสียงสังกะสีนะครับเออนี่ครับมาเลยนะครับนี่พี่ไส้นะครับอืมถือว่านี่นะครับอืมเป็นมาจากสารคามนะครับสารคามน้ำบ่ต้องครับ อืมเออเอามาทางนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเดินทางมาจากสารคามเด้อนะครับอืมเป็นจังไงครับแม่ดีใจบ่ครับวันนี้เดินทางมา
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับอืมถือว่าขอบคุณหลายๆนะครับวันนี้มาให้
ค่ะ จ้า
แสดงความยินดีกับหลานสาว
ขอเรียนเชิญพี่อ้นพี่หนาและพี่
ค่ะ
เออพ่อใหญ่ดีใจบ่ครับ
เกียรติค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ พี่อ้นพี่หนาและพี่เกียรติค่ะเรียนเชิญด้านบนพิธีการรับไหว้ค่ะขอ
โอ้ดีใจนะครับ เป็นจังไงสารคามน้ำบ่ต้องฝนตกบ่ อืม
ว่าปันใดดอกปีนี้ว่าท่านใดปันใด
เรียนเชิญ
อืม ครับ อันนี้นะครับแม่พี่ทวีนะครับ แม่คุณแม่คุณยายดีใจบ่ครับ
ใจค่ะ
ดีใจโอ้ยแขวยังเดียยาวยุคปีครับ
แปดสิบสาม
โอ้แปดสิบสามโอ้อายุยืนเนอะอืมแม่ผมก็เสียไปบางเจ็ดสิบกว่านะครับ อืมแม่ก็เสียไปยักปีแล้วอืมเสียไปเวลาปีแล้วครับ อืมถือว่าพ่อกับแม่ก็เสียชีวิตหมดแล้วล่ะ อืมอืมทางพูดเป็นไรเนาะครับ ดีใจบ่ครับมาเยี่ยมมาอวยพรให้หลานสาวมาเนี่ย อืมอืมดีใจนะครับมาเนี่ยก็ถือว่าแขกผู้มีเกียรติมันจะหลายท่านนะครับก็ขอขอบคุณหลายนะครับ ขอบคุณพี่ไส้หลายนะครับพี่ไส้ก็นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่นะครับเนี่ย <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อนะครับ ที่ร่วมสนับสนุนพี่เดี๋ยวเอาเงินใส่ซองกันเดี๋ยวเอาเงินใส่ซองกันอืมมารวยอะไรเงินมันจังหวะอันนี้ใส่มาแล้วอันนี้ใส่มาแล้วของลูกสาวหลานลำละครก็ใส่แล้ว อันนี้มันใส่ลองไรเงินเบิ่งจังหวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเงินให้
อันที่เขียนอยู่เนี่ย
เออนั่นไรนั่นน่ะ ใส่ตามจำนวนนั่นนะพี่
ครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ไส้เด้อนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาในงานของถือว่า วิวาห์ของของลูกสาวหล่าของลูกสาวของพ่อทวีนะครับก็ถือว่าขอบคุณหลายนะครับขอบคุณพี่ไส้หลายนะครับที่ให้การช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณหลายนะครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่ไส้พี่สาวนะครับทุกๆคนเด้อนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานมงคลวิวาห์นะครับของลูกสาวพี่ทวีนะครับก็ขอขอบคุณหลายขอบคุณหลายขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพ่อพ่อแม่นะครับที่ให้การสนับสนุนมาขอบคุณครับขอบคุณครับ